สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้สาก็มีสาระดีๆมาฝากนะคะสำหรับ ใครที่กำลังคิดที่จะนำกล้วยไม้ มาเลี้ยงในน้ำนะคะ เรามาหัดเลี้ยงกล้วยไม้ในน้ำไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับปีนี้ก็เข้าปีที่3แล้วนะคะที่สา หัดเลี้ยงกล้วยไม้ในน้ำนะคะซึ่งก็ยังไม่นานเท่าไหร่นะคะสาก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งนะคะแต่ก็หัดเลี้ยงไป เรื่อยๆนะคะ สำหรับใครที่ เป็นมือใหม่ที่จะนำกล้วยไม้ มาเลี้ยงในน้ำสาอยากจะแนะนำนิดหนึ่งนะคะว่า ถ้ากล้วยไม้ของเพื่อนๆเขายังมีดอกสวยๆแบบนี้เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งนำเขาไปเลี้ยงในน้ำนะคะเพราะว่าดอกของเขาจะร่วงหมดเสียดายนะคะ ดอกสวยๆแบบนี้เขาสามารถที่จะอยู่กับเราได้นานถึง3เดือนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆรอนะคะรอให้ดอกเขาร่วงหมดก่อนแล้วเพื่อนๆค่อยนำต้นของเขา มาเลี้ยงในน้ำนะคะ กล้วยไม้ที่เพื่อนๆเห็นออกดอกสวยๆอยู่ในขณะนี้เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าเมื่อก่อนเขาเคยเป็นกล้วยไม้ ที่ป่วยนะคะป่วยใบเหลืองแล้วก็เหี่ยวใกล้จะตายทุกต้นเลยนะคะ ทุกต้นที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นกล้วยไม้ซึ่งเพื่อนบ้านเขากำลังจะนำไปทิ้งที่กองขยะนะคะสาก็เลยขอเข้ามาได้สาก็นำกล้วยไม้ทุกต้นเลยนะคะนำมาเลี้ยงในน้ำ นะคะ การเลี้ยงกล้วยไม้ในน้ำอาจจะใช้ระยะเวลา นานนะคะในช่วงแรกๆแต่เมื่อเขาออกดอกให้เราครั้งแรกแล้วเนี่ย เขาก็จะสามารถออกดอกให้เราอย่างสม่ำเสมอเลยนะคะอย่างต้นนี้เขาเพิ่งจะออกดอกมาให้สาได้ไม่นานนะคะเห็นไหมคะรอยตัด นะคะ ออกดอกมาให้สา3เดือนหลังจากดอกเข้าโรยสาก็ตัด แล้วอันนี้ก็คือช่อใหม่ที่เขาออกมานะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือสาตัดเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆ ถ้าเขาเคยออกดอกให้เพื่อนๆมาแล้วครั้งหนึ่งเขาก็จะทยอยออกให้เพื่อนๆได้ชื่นชมแน่นอนตลอดทั้งปีเลยนะคะ วันนี้กล้วยไม้ที่สาเลี้ยงในน้ำบานหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ สารอให้เขาบานแล้วสาถึงจะถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดู ผ่านไปแล้ว2อาทิตย์นะคะ เห็นไหมคะ บานหมดแล้วนะคะ จำต้นนี้ได้ไหมคะเพื่อนๆ ยังอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ยังมีความสวยงามอยู่นะคะ เขาจะเข้าเดือนที่3แล้วนะคะ และตอนนี้สามีอีก3ต้นที่เขาเพิ่งจะมีหน่อใหม่นะคะ มีมาเพิ่มอีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ 1 2 และต้นนี้ก็คือต้นที่3นะคะ อันนี้ก็คือต้นใหม่ที่เขากำลังจะให้ดอกนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆว่าการที่เรานำกล้วยไม้มาเลี้ยงในน้ำแล้วเนี่ย เลี้ยงง่ายมาก แล้วก็หลังจากที่ รากของเขาสมบูรณ์แข็งแรง เห็นไหมคะ เขาก็จะพยายามนะคะ ปรับตัวให้อยู่ในน้ำ หลังจากเขามีความแข็งแรง เขาก็จะเริ่มทยอยออกดอกให้เราได้ชื่นชมแน่นอนค่ะ ส่วนต้นนี้เดี๋ยวสาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ อันนี้ผ่านไปแล้ว2เดือนเพื่อนๆดูนะคะ จากที่สาตัดรากทิ้งหมดเลย หลังจากที่ต้นของเขาป่วยนะคะ ดีกว่าจะนำไปทิ้งนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือรากเก่าเขาไม่มีเหลืออยู่เลยนะคะ จำได้ไหมคลิปที่แล้วนะคะ ตอนนี้เขามี รากใหม่4รากงอกขึ้นมาใหม่นะคะ กล้วยไม้ที่สานำมาเลี้ยงในน้ำทุกต้นไม่เคยตายนะคะ อาจจะใช้เวลานิดนึง อาจจะใช้เวลาอดทนเปลี่ยนน้ำล้างทำความสะอาดเขาช่วงแรกๆอาจจะ6เดือนถึง8เดือนเลยนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มมีดอกได้แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆนะคะ6-8เดือน ใช้ความอดทนนิดนึง แต่หลังจากเมื่อเขามีดอกให้เพื่อนๆได้แล้ว เขาก็จะทยอยออกดอกให้เพื่อนๆได้ชื่นชมแน่นอนนะคะ และยิ่งดีไปกว่านั้นก็คือ ถ้าหากเพื่อนๆต้นของเขาเป็นต้นที่แข็งแรง เดี๋ยวสาจะให้ดูใกล้ๆนะคะ อย่างรากนะคะ อันนี้ก็คือผ่านไปแล้ว2ปีนะคะ ต้นนี้นะคะ เมื่อรากของเขาสมบูรณ์แข็งแรงแบบนี้แล้วเนี่ย เพื่อนๆจะทิ้งเขาไว้เป็นเดือน เขาก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างในกรณีเพื่อนๆอาจจะกลับไปเมืองไทย นะคะ หรือไปธุระที่ไหนนานๆเนี่ย เพื่อนๆ เปลี่ยนน้ำให้เขาก่อนที่จะไปนะคะ แล้วเพื่อนๆสามารถเก็บเขาไว้ได้เป็นเดือนโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ไม่ตายนะคะ แต่ ถ้าเป็นกล้วยไม้ อันนี้ก็คือกล้วยไม้ธรรมดานะคะ เนี่ยถ้าเราไม่ให้น้ำเขาเป็นเดือนเนี่ย มีสิทธิ์ตายแน่นอนนะคะ กล้วยไม้ที่เราเลี้ยงธรรมดา ซึ่งต่างจากกล้วยไม้ที่เราเลี้ยงในน้ำ เราสามารถทิ้งเขาไว้เป็นเดือนโดยที่ไม่มีปัญหาเลยนะคะ ข้อดีของกล้วยไม้ที่เราเลี้ยงในน้ำคือตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆพอจะ มีกำลังใจนะคะในการ หมั่นเปลี่ยนน้ำแล้วก็ดูแลเขานิดนึงนะคะช่วงแรกๆนะคะหลังจากนั้นเขาจะให้รางวัลเพื่อนๆแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้สาก็ขอจบ แต่เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้คลิปหน้าแล้วเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะคะจบด้วยกล้วยไม้สีสันสวยๆนะคะเพื่อนๆขอลาแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ